ร้อนในคือแผลในปาก แผลในปากคือร้อนในหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ไปเจาะลึกกันครับ สนับสนุนโดย Roza Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
พวกที่กินน้ำพริกไม่ได้ เคยชอบน้ำพริกผักจิ้มรสชาติแซ่บๆอยู่ดีๆกินแล้วแสบในปาก ไปมองที่กระจกนะครับ เป็นแผลในเยื่อบุช่องปากนั่นเอง
ครับ
แผลขาวๆเล็กๆท่านเคยเป็นไหม
อืม
เชื่อทุกคนก็เคยเป็นกันนะครับบ่อยๆเลย
ครับ
แผลลักษณะแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะหายได้เอง แต่มีเหตุจากการที่เกิดจากการที่บาดเจ็บได้เลยนะ
ครับ
บางทีกัดโดนเข้าไป เจ็บปุ๊บ เสร็จแล้วก็ลืมว่าเขาไปกัดด้วยฟันเราเองนี่แหละ เผลอกัดเอา
ครับ
บางทีเราเคี้ยวอาหารเหนียวเหนียวเคี้ยวไปเคี้ยวมาเคี้ยวโดนเนื้อบุช่องปากปุ๊บเจ็บแล้วก็ลืมไปอีกแล้วว่าเคยเคี้ยวเราเราเป็นคนทำมาเอง แม้กระทั่งการแปรงฟันที่รีบร้อน
ครับ
เช้าวันไหนตื่นสายจะแปรงให้เร็วหน่อย ก็ไปกระทุ้งตุ้งเข้าไป
อุ๊ย
เสร็จแล้วเจ็บก็คลายลงแล้วก็ลืมไป
ครับ
อีกสองวันต่อมาวันสองวันต่อมาไปเห็นเป็นแผลในช่องปาก นึกไม่ออกมาจากอะไร เคยเป็นอย่างนี้ไหมครับ ท่านเคยทำเองแล้วก็ลืมเองด้วยเหมือนกันนะครับ
เคยครับ เคยครับ บางทีก็กินข้าวมันอร่อยมากครับคุณพ่อ เราก็รีบเคี้ยวอยากจะกินเยอะๆรีบเคี้ยวไปเคี้ยวมาบางทีมันมีจังหวะที่มันพอดีพอดีกัดปากตัวเองเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม
สักพักหนึ่งมันก็จะเกิดแผลนะครับ
ขาวๆเล็กๆ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้มักจะมีแผลเดียวไม่เกินสองแผล ถ้าเกิดจากการบาดเจ็บการที่เราทำเกิดขึ้นเราไปกัดโดนเข้า มันมีไม่เยอะหรอกครับ
ครับ
แผลสองแผลแล้วก็หายได้เองภายในห้าวันเจ็ดวันก็จะแห้งไปเอง แผลหายไปเอง อันนี้เกิดจากการที่เราไปทำเองให้เกิดขึ้น เราไปทำให้บาดเจ็บขึ้น
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มีแผลเป็นในเป็นช่องปาก แผลร้อนในอย่างที่เราเรียกว่าแผลร้อนในนะครับ แต่มันขึ้นทีละสามสี่แผลเลย
อืม
เยอะกว่าธรรมดานะ
ไม่ได้ถูกกระแทกกระทั้นกระทำโดยการแปรงฟันหรือกัดปากตัวเองอยู่ดีๆนอนตื่นขึ้นมาก็ขึ้นมาซะอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ แผลนั้นมั่งเดี๋ยวโผล่แผลนี้ก็ หลายๆแผลในปากเดียวกัน ช่วงแบบนี้ครับ คนพวกนี้เจ็บปวดพอสมควรแล้วก็กินไม่ค่อยได้เพราะมันเป็นหลายแผลนะ
ครับ
บางทีเกิดจากพวกเชื้อไวรัสบางตัว ในช่องปากเรานี่แหละครับ ที่เรา ภูมิคุ้มกันลดลงอดนอน นอนน้อย ออกกำลังกายน้อยพวกนี้ครับ ร่างกายก็จะมีภูมิคุ้มกันต่ำลง เชื้อไวรัสหลายตัวในช่องปากเราก็จะโตขึ้น ทำให้เกิดเป็นแผลในเนื้อเยื่อบุช่องปากได้ ก็ลักษณะคล้ายๆกับแผลที่เราถูกกระแทกมา ถูกกัดมานั่นเอง แต่มีมักจะมีหลายๆแผลในปากเดียวในขณะเดียวกัน
อืม
ครับ พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะหายได้เองเช่นเดียวกันนะครับ เพราะจากเชื้อไวรัสก็เจ็ดวันสิบวันก็หายได้เองแต่ว่าช้าหน่อย
ครับ ก๊อฟเคยสังเกตครับคุณพ่อมันจะมียาที่เขาใช้ทาแผลในปากนะเดินเข้าไปในร้านคุณเภสัชกรคุณเภสัชกรก็หยิบให้มีทั้งแบบซองแบบหลอดเวลาเอามาทาป้ายในแผลในปากเนี่ยนะครับมันก็จะหนืดหนืดเหนียวเหนียวไอ้ตัวนี้มันช่วยได้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นในแผลที่เรากัดปากตัวเองหรือโดนกระแทกกระทันหรือเจ้าตัวร้อนในใช้เจ้ายาตัวนี้เหมือนกันไหมครับ
อืม ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับ ไม่ได้เป็นการรักษาเฉพาะหรอกแต่ช่วยให้แผลมัน ซ่อมแซมหรือหายได้เร็วขึ้นสักนิดนึง
อืม
เราก็จะสบายใจแล้วก็เรารู้สึกว่าได้รับการดูแลด้วยตัวเองเรามีการยาทาแล้ว ทาได้ครับไม่มีอันตรายอะไรครับแค่แผลหายแล้วก็เลิกใช้ก็แล้วกันซึ่งส่วนใหญ่แล้วเรามักจะมานึกได้ตอนที่แผลเริ่มจะหายอ๋อ
อืม
เราเป็นคนกัดมันเองแหละไอ้แผลเนี้ย
อ๋อโอเคแต่โดยภาพรวมถ้าเราทำเองเนี่ยกระแทกกระทั้นกระทุ้งมันเนี่ยแล้วเกิดแผลก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรสักวันสองวันสามวันมันก็หายไปเองแต่ถ้าเกิดร้อนในนึกดีๆนะครับว่าเราไปทำหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนทำด้วยตัวเองแสดงว่าช่วงนั้นภูมิคุ้มกันของเรามันตกลงอาจจะนอนน้อยความเครียดสูงต่างๆทำให้เกิดร้อนในก็สามารถทายาได้เหมือนกันแต่ทำไมต้องชวนมาสังเกตชวนมาสังเกตเพื่อที่จะได้รู้ว่า
ครับ
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ร่างกายของเราขาดสมดุลนั่นเองจึงต้องรีบปรับให้ร่างกายกลับมาอยู่ในจุดสมดุล
อืม
ปรับครั้งหนึ่งแล้วพอมันสมดุลปั๊บร่างกายก็จะอยู่แข็งแรงอยู่ดีมีสุขได้ยาวนานต่อไปนะครับอ่าคุณพ่อครับมีอะไรฝากเกี่ยวกับเอ่อเรื่องร้อนในหรือแผลในปากสักเล็กน้อยไหมครับ
เมื่อมีแผลในปากร้อนใน ทายาได้ครับตามร้านขายยาที่เภสัชกรก็ซื้อได้หาได้เขาจะจัดยาให้แต่ท่านต้องปรับพฤติกรรมตัวเองด้วยนะครับตอนที่เป็นเวลาให้เพียงพอออกกำลังกายที่มันพอดีพอดีให้เหมาะสมด้วยเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายเพราะมันเป็นการฟ้องอย่างหนึ่งว่าพี่ดูแลตัวเองไม่ค่อยสมสมดุลดีนะแผลเป็นในช่องปากแผลเราขาวๆเนี่ย เกิดจากการที่เรามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั่นเอง
อืมที่เราต้องมาเน้นย้ำกันครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดอาการร้อนในบ่อยๆซ้ำๆจำได้ไหมฮะมันมีโรคหนึ่งที่คุณพ่อชอบพูดมากๆเลยมันคือโรค เอ็น ซี ดี โรคที่เกิดจากการขยับน้อยออกกำลังกายน้อยและร่างกายไม่สมดุลถ้าร้อนในเกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆยาวนานมากจนเกินไปก็แสดงว่ามันก็เสี่ยง เอ็น ซี ดี ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงนำเสนอกันนะครับเพื่อให้เราเนี่ยห่างไกลจากร้อนในแต่ในส่วนที่เราป้องกันได้ยากนั่นก็คือการกัดปากตัวเองการทำกิจกรรมต่างๆที่มันรุนแรงรีบร้อนจนทำให้เกิดแผลในปากซึ่งสองตัวนี้ดูด้วยตาเปล่าจะคล้ายๆกันจะแยกแยะได้เราจำเป็นจะต้อง คอยสอดส่องคอยสังเกตสังกาว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันทำให้เกิดการกระแทกหรือเปล่าเรากัดปากตัวเองหรือเปล่าหรือไม่ได้กัดถ้าไม่ได้กัดเลยไม่ได้กระแทกเลยสุดท้ายมีตุ่มขึ้นที สามสี่ ตุ่มอันนี้แหละฮะร้อนในของแท้เลยจ้าแสดงว่าต้องเตรียมปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันนะครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับร้อนในและแผลในปากที่เราสองพ่อลูกอยากจะนำเสริมนะครับตอนนี้หมดเวลาแล้วครับติดตามเราว่าเราสองพ่อลูกจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาจากกันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ